ลูกค้าประจำแม่ง VIP
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาดู Isuzu D-Max ครับผมอาการเบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาว่า คลัตช์จมครับเหยียบแล้วคลัตช์จม คลัตช์หาย เหยียบลงไปแล้วจม เหยียบคลัตช์แช่ทิ้งไว้แล้วรถไหลเองครับปั๊ม เนี่ย ก็ตรวจสอบแล้วครับ เป็นที่ปั๊มคลัตช์บนเสียครับอันนี้ก็ได้ทำการถอดมาแล้วเรียบร้อยนี่ฮะ อันนี้ก็ของใหม่ อันนี้ของเก่านี่ฮะ อันนี้ก็เบิก แท้ครับของแท้ครับ 100% อันนี้ ดูครับ นี่ครับดูน้ำมันครับ ปั๊มบนไม่พังได้ยังไงครับดูจากสีน้ำมันครับ เดี๋ยวผมเทให้ดูครับ เนี่ยฮะ อันนี้ดูน้ำมันครับดูสีน้ำมันครับ เนี่ยฮะ เป็นขี้โคลนครับ ปั๊มบนไม่พังได้ยังไงครับเนี่ยดูเศษมันครับ นี่ครับ ปัญหาคือนี่ฮะมาดูอย่าพามาชม ปัญหาคือนี่ฮะ Isuzu D-Max ตัวนี้คือท่อไอเสียมันอยู่ตรงนี้ครับ ท่อไอเสียอยู่ตรงนี้ครับคราวนี้คืออากาศร้อนครับทำให้แม่ปั๊มคลัตช์บนเสียง่ายนี่ครับแม่ปั๊มคลัตช์บน D-Max รุ่นนี้คือปัญหาของมันครับเป็นทุกคัน เหยียบคลัตช์จมครับไม่ต้องห่วงครับคลัตช์ไม่หมดครับคลัตช์ไม่พังครับเข้าอู่บางอู่ยกเกียร์เปลี่ยนคลัตช์ให้ เนี่ยฮะ เปลี่ยนหวีเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนมาหมดสุดท้ายครับ ปั๊มคลัตช์บนพังครับ นี่ฮะ ก็ ตอนนี้ก็ช่างแชมป์กำลังประกอบครับ อันนี้งานนี้ กินหมูครับช่างแชมป์บอกถอดประกอบแม่ปั๊มคลัตช์บน แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวมาดูตอนไล่ลมครับ มาไล่ลมกันต่อคราวนี้ อันนี้ก็เป็นสูตร เคล็ดลับของปั๊มคลัตช์ บางคนนี่ไล่จากปั๊มล่างครับ มันเสียเวลาครับทางเราก็ไล่ล่างขึ้นบนเลยครับง่ายกว่าครับก็บีบจากรูไล่ลมนี่ครับเติมน้ำมันเบรกใส่กระป๋องแล้วก็ นี่ใส่ไล่ลมแล้วก็บีบให้มันดันขึ้นมา นี่ครับลมหมดแล้วไหนเบอร์12มาเลย โอเค
คล้ายๆไง
ลมมาแล้ว
คล้ายมึงยังไง
นี่ฮะคลายลมแล้วก็ล็อกครับ ไม่มีอะไรยากครับ รอบเดียวจบครับแบบนี้ไม่ต้องไปย้ำครับ อันนี้คือ เดี๋ยวไล่ปั๊มล่างเสียเวลาครับกว่าจะเสร็จ ยาวนานครับอันนี้ก็บีบแล้วก็ดันลมให้มันขึ้นปั๊มบนเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ อันนี้สรุปคันนี้ก็มีเปลี่ยนปั๊มคลัตช์บนแล้วก็ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ